สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับรองศาสตราจารย์ดรคณิสร์ แสงโชตินะครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรุ่งเกียรติ รัตนบานชื่นครับในรายการเลยนะครับ
Innovative Wisdom ครับ
ครับผมซึ่งเราสองคนนะครับก็จะนำเรื่องราวนะครับข่าวทางด้านการเงินนะครับมาอธิบายทุกท่านได้เข้าใจนะครับ วันนี้ครับอาจารย์คณิตก็มีข่าวนะครับซึ่งเป็นข่าวสดๆร้อนๆเลยนะครับเพราะว่าช่วง
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยช่วงพฤษภาคมนะครับก็เป็นช่วงของการประกาศงบการเงินนะครับของบริษัทต่างๆนะครับก็ไม่ใช่แม้แต่ในประเทศไทยนะครับก็ทั่วโลกนะครับผมวันนี้อาจารย์คณิตจะมีอะไรมาพูดคุยกันบ้างครับ
ครับวันนี้จะมาคุยเกี่ยวเรื่องบริษัทที่ชื่อว่า SoftBank นะครับซึ่งเป็นข่าวในช่วงหลายวันที่ผ่านมานี้ว่าบริษัทขาดทุนนะครับแล้วก็เกิดความแตกตื่นสงสัยอะไรมากมายแต่วันนี้นะครับจะไม่ดูเรื่องว่าบริษัทขาดทุนอะไรยังไงแต่ว่าอยากจะชวนทุกคนคิดครับว่าบริษัท SoftBank นะจริงเป็นบริษัททำอะไรนะครับและเบื้องลึกข้างในเนี่ยเหตุผลที่มาที่ไปของความสำเร็จแล้วก็เรียกว่าขาดทุนช่วงที่ผ่านมานี้จริงๆแล้วมาจากยังไงบ้างเนาะ
ครับผม
ครับถ้าเกิดเราไปเที่ยวญี่ปุ่นกันช่วงก่อนหน้านี้เนาะเราอาจจะแบบ มีใช้โรมมิ่งใช้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับใช้ Wi-Fi ของ Pocket Wi-Fi ของเขาในการแบบใช้อินเทอร์เน็ตเป็นต้นหนึ่งในเครือข่ายที่เราเชื่อมโยงที่นั่นเนี่ยก็คงหนีไม่พ้น SoftBank
ครับ
ครับเราก็คุ้นเคยกันมาว่า SoftBank คือบริษัทสื่อสารเหมือนบริษัทมือถือบ้านเราเนี่ยแต่จริงๆถ้าเกิดดูโครงสร้างบริษัท SoftBank เนี่ย บริษัทสื่อสารเป็นแค่ส่วนหนึ่งของโครงสร้างบริษัททั้งหมด เขามีธุรกิจข้างในมากมายไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการ ฟินเทคโอนเงินนะครับรวมถึงเรื่องตัว Line รวมถึงเรื่องตัว Yahoo เป็นต้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าตัว SoftBank เองเนี่ยเป็นบริษัทที่ลงทุนค่อนข้างเยอะด้วย ในชาร์ตตรงนี้ที่ให้ดูเนี่ยคือ SoftBank ในฐานะบริษัทนะครับแต่ว่าเวลาคนพูดถึงกันมักจะพูดถึง SoftBank Group ซึ่งเป็น Strategic Investment Company
อืมครับผม
เนี่ยครับข่าวที่อาจารย์รุ่งเกียรติบอกว่ากองทุนเนี่ยนะครับขอโทษ SoftBank นะครับ
ซึ่งจริงๆแล้ว คนทั่วไปก็จะน่าจะเคยได้ยินข่าวตั้งแต่ช่วงที่มันบูมเรื่องของ tech เหมือนกันนะครับที่
ได้แล้ว
SoftBank ก็เหมือนกับโด่งดังในฐานะของการเป็น investor ในบริษัท สตาร์ทอัพต่างๆแล้วก็ประสบความสำเร็จนะ ครับผม
ซึ่งกองทุนที่อาจารย์รุ่งเกียรติพูดถึงเนี่ยก็จะมีชื่อเด่นๆคือกองทุน Vision Fund นะครับซึ่งตามไปดูว่าลงทุนในบริษัทอะไรบ้างเชื่อว่าหลายๆท่านได้เป็นลูกค้าของบริษัทในนั้นแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
Grab Uber เป็นต้นนะครับ Slack นะถ้าเป็นสาย tech พวกนี้คือบริษัทที่เป็น portfolio company ของ SoftBank ทั้งนั้น นี่เป็นภาพจากการแถลงข่าวนะครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ ก็ฉายภาพให้ดูกับว่าบริษัทในเครือ SoftBank ที่เรียกว่าเป็นสตาร์ทอัพทั้งหลายจนถึงบริษัทที่ใหญ่โตมากๆแล้วเนี่ย มีเกือบ 500 บริษัทนะครับ อยู่ในกองทุน Vision Fund 1 94 บริษัท Vision Fund 2 เกือบ
อืม
300 และมีกองทุนที่โฟกัสเฉพาะลาตินอเมริกาด้วย
อืมอืม
บริษัทใน Portfolio Company เขาครับเป็นบริษัทที่ผ่านมาเป็นพูดชื่อไปต้องรู้จักนะครับครั้งหนึ่งนะประมาณ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยในตัว presentation ของเขากับนักลงทุนเนี่ยเขาบอกว่า SoftBank Group เหรอถ้าเกิดคุณจะมองเราให้คุณมองว่าเป็นเหมือนห่าน ที่ไข่มาเป็นไข่ทองคำดีกว่าเพราะลงทุนในบริษัทที่ดีพื้นฐานดีเป็นอนาคตจากการที่มี
ครับ
information revolution นี้นะครับเราไปลงทุนกับบริษัทที่เป็นจุดสุดของตัววงการทั้งนั้นนะครับอย่างเราพูดถึง
ครับ
ride sharing เนี่ยถ้าเกิดบ้านเราใช้ Grab ใช่ไหม ต่างประเทศใช้ Uber นะครับอยู่ที่จีนใช้
อืม
Didi Chuxing พวกนี้คือบริษัทในอาณัติ ของ SoftBank ทั้งนั้นเลยนะครับ SoftBank Group
อืม ครับ
อาจารย์ครับช่วงที่ผ่านมาครับเรียกว่าถ้าเกิดเราอยู่ในบริษัทที่เป็น Tech Company นะครับหุ้นบริษัท Tech Company เนี่ย เป็นไงบ้างครับ
ก็พุ่งแรงอย่างมากนะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าพุ่งแรงมาในช่วง3ปีที่ผ่านมานะครับในช่วงที่หลังจากเกิดวิกฤตโควิดนะครับเพราะว่าก็มันหลายเรื่องพร้อมๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ
อัตราดอกเบี้ยนะครับที่ถูกลงนะครับอย่างมากนะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับในเรื่องของหุ้นเทคเป็นหุ้นที่ไม่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด นะครับนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยกล้าเข้ามาลงทุนในหุ้นเทคเนี่ยเยอะมากเลยนะครับในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา แล้วก็
ใช่ครับแล้วถ้า
ปีนี้นะครับในตั้งแต่ไตรมาส 1เป็นต้นมาเนี่ย ก็ตกระเนระนาดเลยนะครับเพราะว่าก็เหมือนกันก็คือบอกว่าโควิดนั้นก็ใกล้จะจบลงนะครับน่าจะไม่ล็อกดาวน์แล้วนะครับแล้วก็ ไปไปมาๆคนเราก็ไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรมมากนักนะครับเพราะฉะนั้น expectation ต่างๆที่เคยคิดอยู่กับหุ้นเทคก็อาจจะไม่ได้ดีมากเท่ากับที่ตัวเองคิดแบบนั้นนะครับประกอบกับดอกเบี้ยขึ้นแรง หุ้นเทคก็เลยตกแรง
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์คณิตกำลังจะพูดคือ SoftBank เนี่ยจะขาดทุนจากการลงทุนหรือเปล่าครับใช่ไหม
ใช่เลยครับนี่เป็นภาพที่แสดงให้เห็นนะครับว่าการลงทุนของ SoftBank เนี่ยนะครับคำว่า
ครับ
net asset value นะครับคล้ายๆกับที่เราซื้อกองทุนรวม ต่างๆไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมตราสารหนี้กองทุนหุ้นนะครับนี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่ามูลค่าสินทรัพย์ที่กองทุนเป็นเจ้าของเมื่อหักลบกลบกับหนี้สินต่างๆที่มีแล้วเนี่ย ยังเหลือเป็นของกองทุนเท่าไหร่ คืออย่างที่อาจารย์รุ่งเกียรติบอกนะครับภาพนี้ที่อยู่บนจอเราตอนนี้เนี่ยแสดงให้เห็นครับว่าตัวมูลค่ากองทุนของ
ครับ
SoftBank ที่ลงทุนในสิ่งต่างๆนี้เนี่ย แต่ละปีแต่ละปีมีมูลค่าเท่าไหร่เติบโตอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ช่วงประมาณโควิดนะครับปี 2000 กว่าเนี่ยก็มีการเติบโตอย่างมากโดยเฉพาะในส่วนที่เป็นกองทุนของ Vision Fund เอง
อืม
นะครับเรียกว่าบริษัท SoftBank เนี่ยให้เราพิจารณาว่าเป็นบริษัท Investment Holding Company ดีกว่า
ครับ
ครับ แน่นอนครับช่วงปีโควิดที่ผ่านมามีหุ้นที่รับอานิสงส์มากมายนะครับแต่ตอนนี้เริ่มจะกลับมาเปิดเมืองใหม่ ประกอบกับเรื่องกระแสต่างๆไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องหุ้นเทคโนโลยีในที่เป็นบริษัทจีนเป็นต้น
ครับ
ต้องบอกว่า SoftBank เนี่ยโด่งดังมาจากการที่เขาเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่รายหนึ่งเลย ของอาลีบาบา
อืม
เขาลงทุนในบริษัทนี้ตั้งแต่ตอนที่คนอื่นยังไม่เห็นศักยภาพเท่าไหร่
อืมฮึ
นั้นเขาก็ได้รับอานิสงส์ตรงนี้มาค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
แน่นอนครับช่วงปีที่ผ่านมาอาลีบาบาเกิดความท้าทายขึ้นตั้งแต่ก่อนโควิดละนะครับเพราะอาจจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องทางการเมืองเป็นต้นแต่ว่าตัวกองทุน Vision Fund ของเขาเองเนี่ย ก็ได้รับอานิสงส์ทำให้ชดเชยกันได้แต่เมื่อดูภาพใหญ่แล้วเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นขาลง
ครับ
นะของตัวมูลค่าของสิ่งที่เขาลงทุน
อืม
ดังนั้นประเด็นที่สำคัญขึ้นมาเพราะว่าอะไรนะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราพิจารณางบการเงินบริษัทเราดูกำไร เราสามารถใช้กำไรเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกว่าธุรกิจของเราเนี่ยไปได้ดีหรือไม่ แต่ถ้ามาดูมาตรฐานงบการเงินที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับจะมีความแตกต่างจากงบการเงินทั่วๆไปนิดนึงถามอาจารย์แล้วกันครับว่าถ้าเกิดบริษัททำกำไรจากการลงทุนได้แน่นอนครับมันเป็นกำไรจากการที่หุ้นที่ถืออยู่เนี่ยเพิ่มมูลค่าขึ้น
ครับผม
อาจารย์จะบันทึกกำไร แล้วมีเรียกกำไรนั้นว่าอะไรดีครับ
ได้กำไรก็ต้องเป็นกำไรจากการลงทุน
ครับแล้วจะให้บันทึกกำไรจากการลงทุนเนี่ยอยู่บรรทัดลำดับประมาณไหนดีของงบการเงิน
อืปกติ ถ้าเกิดเป็นธนาคารนะครับก็จะบันทึกอยู่ใน part ที่เรียกว่าเป็น non interest income ก็คือ
ครับ
อยู่รองลงมาจากธุรกิจหลักก็คือธุรกิจที่เป็น รายได้ดอกเบี้ยค่าใช้จ่ายดอกเบี้ย แต่สมมุติถ้าเกิดเป็นบริษัททั่วไปนะครับการบันทึกกำไรจากการลงทุนเนี่ยนะครับมันก็จะอยู่หลังจากgross profit มันก็จะเป็นในลักษณะของ
ครับ
มีตั้งแต่ส่วนแบ่งรายได้จากกิจการนะครับที่เราถือมานะครับหนึ่งถึงว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ผมจำภาษาทางการไม่ได้แต่มันคือกำไรที่เราได้มาจากการถือกิจการนั้นๆนะครับ
โอเค
อืม
ซึ่งเราอาจจะมองว่าไม่ได้เป็นเกี่ยวกับเรื่องการดำเนินการเนาะเป็นกำไรที่มาเป็นครั้งเป็นคราวเป็นต้นนะครับแต่สิ่งที่อยากฉายภาพให้เห็นชวนให้เห็นตรงนี้นี่เรานำงบการเงินของตัว
ครับ อืม
SoftBank Group มานะครับที่เพิ่งประกาศไปล่าสุด
ครับ อืม
เขาเอากำไรที่เป็นกำไรหรือขาดทุนจากการลงทุนตรงนี้มารวมในสิ่งที่เรียกว่าเป็น operating income เนาะ
อืม
ครับซึ่งโดยทั่วไปแล้วอาจจะถ้าเกิดเราวิเคราะห์การเงินเราอาจจะบอกว่าเอ๊ะนี่มันกำไรเป็นครั้งเป็นคราวหรือเปล่า ถ้าเกิดถือหุ้นแล้วเนี่ยกองทุนรวมมูลค่าขึ้นมันเป็นกำไรกระดาษไหม นะครับขาดทุนกระดาษไหมเราอาจจะต้องแยกไว้นักลงทุนเวลาวิเคราะห์จะได้ไม่ต้องรู้สึกไขว้เขวมากว่าเอ๊ะสรุปบริษัทกำไรจริงหรือเปล่านะ
อืม ใช่ ครับ
แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผมเพิ่งมาได้ทราบในช่วงหลังเนาะแล้วพอมาดู SoftBank เนี่ยก็จะเห็นภาพมากขึ้นก็คือว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีความประหลาดอย่างหนึ่งที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาให้บริษัทสามารถบันทึกกำไรและขาดทุนจากการลงทุนที่ถือหรือบริษัทในเครือเนี่ย เข้าสู่ operating income ได้เลย
ครับผม
ครับทุกวันนี้นักลงทุนอาจจะคุ้นเคยเรื่องนี้ดีแล้ว แต่ว่าผมฟังพอดแคสต์เนาะที่ DPA นะครับ Deposit Protection Agency นะสถาบันประกันเงินฝากใช่ผมก็จำภาษาไทย มาไม่เป๊ะนะครับเขาออกพอดแคสต์ซีรีส์ที่ชื่อว่าวันเงินตราวินาศมานะครับ Money Armageddon แล้วเขาพูดถึงยุคเศรษฐกิจของญี่ปุ่นช่วงหนึ่งที่เกิดความเฟื่องฟูมากจนเกิดเป็นฟองสบู่ขึ้น
ครับ
เขาบอกว่า
ครับ
บริษัทในญี่ปุ่นในยุคนั้นน่ะ ที่มีบริษัทในเครือทั้งหลายเนี่ยก็ใช้วิธีถือหุ้นไขว้กัน แล้วพอราคาหุ้นมันสูงขึ้นมันเหมือนกับบริษัททำกำไรได้
ครับ
ทั้งที่จริงๆแล้วบริษัทเนี่ยไม่ได้หารายได้มาหรอกนะ แต่มาจากการที่ บริษัทที่ถือในมือเนี่ย มีมูลค่าสูงขึ้น
ครับ
แล้วเขาก็รับรู้รายได้พวกนั้นเข้าไปเสมือนเป็น operating income ของกิจการนะครับ
อือฮึ
ที่เล่าให้ฟังเนี่ยเพราะว่าได้อ่านบทความนี้ประมาณ 2 ปีที่แล้วนะครับของ Asian Review นะ Nikkei Asian Review ที่เขาวิเคราะห์ให้เห็นว่า SoftBank เนี่ยจริงๆ รายได้ส่วนมากของ SoftBank เนี่ยไม่ได้มาจากตัวธุรกิจหรอกนะครับกราฟนี้จะมีภาพให้เห็น 2 สีนะครับสีน้ำเงินกับสีเขียวอ่อนเนาะ
ครับ
สีน้ำเงินก็คือจากตัวธุรกิจตัวทั่วไป ในขณะที่เป็นสีเขียวเนี่ยมาจากธุรกิจกองทุน จะเห็นได้ว่า operating profit ส่วนมากของ SoftBank เนี่ยมาจากธุรกิจในการลงทุน
อืม
นะก็เลยทำให้แบบมันก็น่าสนใจนะ เพราะว่าถ้าเราลงทุนอย่างเงี้ยนะครับ เราก็มักจะนับว่าลงทุนแล้วทำให้เกิดรายได้ขึ้นมา แล้วก็นับส่วนนั้นเป็นกำไร แต่ถ้าเกิดกำไรที่มาจากการ ราคาสินทรัพย์สูงขึ้น มันเหมือนเป็น paper profit หรือ paper loss
ครับ อืม
นะครับมันทำให้นักลงทุนรู้สึกว่าเอ๊ะมันกังวลมากขึ้นหรือเปล่า มุมหนึ่งนะที่นักลงทุนมีความตื่นตระหนกเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ากำไรเนี้ยมันถูกบันทึกลงไปในตัว operating profit ก็ได้ แล้วเขาก็ขาดทุนเยอะจริงๆนะครับ ถ้าเกิดดูในงบการเงินของเขาเนี่ยเขาลงทุนไปหลายๆอย่างขาดทุนเกือบหมดนะโดยเฉพาะกองทุน SoftBank Vision Fund ของเขาเนี่ยที่ลงทุนในสตาร์ทอัพต่างๆหลายๆเนี่ย ถ้าปี 2021 เนี่ยเขากำไรอยู่ที่ 6 ล้านล้านเยนเนาะ ครับพอมาจบปี
อือฮึ
2022 เนี่ยกลายเป็นขาดทุน 3.7 ล้านล้านเยน หรือว่าทั้งหมดขาดทุนลดลงไปจากปีก่อนหน้านี้คือ
อืม
10 ล้านล้านเยนที่หายไป แค่จากเรื่องนี้ครับ เป็นประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันว่าอาจจะมาจากการที่เวลาเรารายงานงบการเงินนะครับ แล้วงบการเงินตรงนี้โดยทั่วไปถ้าเป็นกำไรขาดทุนจากการลงทุนเรามักจะอยากแยกออก เพราะเป็นเรื่องชั่วครั้งชั่วคราวชั่วกาลบางทีไม่ได้มาจาก การดำเนินงานหรอก แต่เข้าใจว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยนับเป็น operating profit มันเหมือนกับนี่คือการดำเนินงานแล้วฉันดำเนินงานขาดทุน
ครับ
นะครับ ก็เลยเป็นความตกใจตรงนี้นะครับเดาว่าอย่างนั้นนะ
อืม อืม
นี้ถ้าย้อนไปดูในอดีตนะครับที่เป็นข่าวจากปี 2020 2019 เนาะนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยกองทุนเขาเนี่ยก็มองกลับกันได้รับความสนใจเป็นที่โด่งดังมากเพราะบริษัทใน portfolio เขานะครับเข้าตลาดไปแล้วราคาหุ้นขึ้น
อืม
บางตัวขึ้นไป6เท่า7เท่าอย่างเงี้ย
ครับ
เขาได้รับอานิสงส์มาตามภาพที่เห็นก่อนหน้านี้ว่าช่วงปี 2018 2019 เนี่ยเขาก็เรียกว่าได้เปรียบจริงๆนะครับเมื่อเทียบกับบริษัทอื่น
อืม
อย่างที่อาจารย์รุ่งเกียรติบอกเนาะถ้ามาดูยุคที่ผ่านมานะครับช่วงต้นปีที่ผ่านมานี้ หรือแม้กระทั่งตั้งแต่กลางปีที่แล้วที่ผ่านมาแหละหุ้นหลายตัว
ครับ
โดยเฉพาะหุ้นที่เป็น tech นะครับก็มีราคาปรับตัวลงเยอะ มีโอกาสได้ไปดูข้อมูลเมื่อเช้า
อืม ครับ
ขอโทษครับว่า ราคาหุ้น ของบริษัทที่เป็น tech company ที่เราอาจจะคุ้นเคยกันเนี่ยนะครับเขามีการปรับตัวยังไงบ้าง ก็จะเห็นว่าบางหุ้นเนี่ยถ้าเทียบย้อน2ปีก่อนหน้านี้นะ ราคาตกไปแบบเกือบ 90% เลย
อืม
บริษัท Didi ซึ่งเป็นบริษัทคล้ายๆ Uber หรือ Grab ของจีน
ครับผม
เทียบ2ปีที่ผ่านมาสะสมมูลค่าหายไป 89%
ครับ
บริษัท Zoom ที่เราใช้กันตอนนี้ถ้าเช็คราคาดูราคา Zoom กลับมาต่ำกว่าก่อนโควิดแล้ว
อืม
ครับ ซึ่งการที่เขาเป็น holding company ของ financial investment เนี่ยมันก็ กลายเป็นสิ่งที่ตามมาคู่กันว่าเคยได้ผลประโยชน์นะครับจากตอนที่ตลาดขาขึ้นนะตอนนี้ตลาดขาลง
ครับ
ก็ อันนั้นก็ถูกสะท้อนในงบการเงินเขาเหมือนกัน
อืมอืม
ครับทีนี้สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับ SoftBank ก็คือว่าพอเราเห็นแล้วเขาเป็นบริษัทที่ลงทุนหลายอย่างมากนะลงทุนโดยตรงลงทุนผ่าน ลักษณะเป็น venture capital กับบริษัทที่เป็น high growth company มันมีอะไรอีกไหมที่เขาทำแล้วเราคิดว่าจริงๆน่าสนใจแล้วก็เราอาจจะไม่นึกว่าโอ้โห บริษัทจดทะเบียนตลาด ทำอย่างนี้เหรอนะครับ
อืม
ก็บอกว่าบริษัท SoftBank เนี่ยบริษัทที่
ต้องเดี๋ ยวมาถึงประเด็นนี้เดี๋ยวเท้าความให้คนอื่นได้เห็นภาพก่อนละกัน
โอเค
นะว่าอย่างเช่นอ่ะสมมุติเรามามองบริษัท SoftBank นะครับเป็นบริษัทหนึ่ง
ครับ
ซึ่งโครงสร้างเงินทุนของทั่วไปนะครับ ก็ต้องได้รับเงินทุนมาจาก2ประเภทหลักก็คือ debt กับ equity ถูกไหม
ใช่
นะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าโอเคการที่ SoftBank นะครับถึงแม้ว่าเขาอาจจะมีการจัดตั้งกองทุนอะไรของเขาขึ้นภายในเพื่อลงทุนในสตาร์ทอัพแต่เงินเหล่านั้นมันก็เป็นเงินที่มาจาก ฝั่งของ Equity แล้วก็ Debt ของตัวบริษัทแม่อยู่ดีก็คือ SoftBank ถูกไหม นะครับทีนี้ สิ่งที่อาจารย์คณิตกำลังจะบอกก็คือ SoftBank เนี่ยเขาไม่ได้มีเพียงแค่หนี้แล้วก็หุ้นอย่างโครงสร้างเหมือนบริษัททั่วไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัว SoftBank เองเนี่ยรับเงินคนอื่นมาลงทุนด้วยนะ SoftBank จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งที่ในตลาดบ้านเราไม่มีแบบนี้ก็คือว่าเป็นเหมือนกองทุนที่จดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์ด้วย
อืม ครับ
ครับปกติเราซื้อกองทุนรวมอย่างนี้เนาะอันนี้นิติบุคคลจะตั้งมาต่างหากแล้วเราก็
อืม
มีปฏิสัมพันธ์กับตัวกองทุนรวมมาในการซื้อหรือขายหน่วยลงทุนของเขา
อืม
แต่นี้ให้ลองนึกภาพนะครับว่าเหมือนกับว่าเรามีกองทุนที่มีการบริหารจัดการอย่าง active มีผู้บริหารจัดการใช้ strategy ต่างๆแล้วตัวกองทุนเองเนี่ยอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วย
ครับ
การรายงานกำไรและขาดทุนของกองทุนเองมันก็เลยมีผลกระทบอย่างที่อาจารย์รุ่งเกียรติเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้
อืม
แหล่งของเงินทุนเขาก็มีทั้งของที่เขารับคนอื่นมาบริหาร อย่าง Vision Fund อย่างเงี้ยก็มีของที่เขารับของคนอื่นมาบริหารนะและมีส่วนที่เขาลงเองด้วยนะครับบางส่วนที่เป็นกองทุนเนี่ยจริงๆ
อืม อืม
founder นะครับคุณมาซาโยชิซอนเขาเองเขาก็มีลงเงินส่วนตัวด้วยเหมือนกัน ในกองทุนโดยที่ตัวบริษัทนี้เข้าไปบริหาร
อืม
และเป็นบริษัทที่มีโครงสร้างซับซ้อนมากเหมือนกับเป็นซีรีส์ของกองทุนมาประกบกันเต็มไปหมดเลยแล้วกองทุนเนี้ยซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ได้ด้วย
อืม อืม
ก็เลยจะเป็นที่มาที่ไปของความงงนิดนึงว่าเอ๊ะ
ครับ
SoftBank คือบริษัทอะไรนะทำธุรกิจก็มีกองทุนก็ใหญ่ นะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าพอเขาเป็นกองทุนปุ๊บเนี่ยเขารายงานกำไรขาดทุนด้วยก่อนหน้านี้ แล้ว
ครับ
เราลองนึกภาพเลยครับว่าถ้าเราเห็น ผู้บริ asset management company บ้านเรานะบลจ.สักเจ้าหนึ่งนะครับมีหุ้นซื้อขายตลาดหลักทรัพย์ได้ด้วยนะครับและเขาบริหารกองให้คนอื่นด้วยนะแล้วเขาบริหารกองของตัวเองด้วยนะแล้วเขามีรายงานว่าเขาบริหารกองของตัวเองกำไรขาดทุนและเราสามารถเข้าร่วมเป็นผู้ถือหุ้นเขาได้
อืม อืม
เนี่ยคือความซับซ้อนอย่างหนึ่งเพราะว่าเดิมโดยทั่วไปเนี่ยเรามักไม่ค่อยมีความสัมพันธ์แบบนี้กับผู้บริหารจัดการกองทุน
อืม อืม
เรามักจะซื้อ หน่วยลงทุนในกองทุนที่เขาตั้งขึ้นมาแล้วก็อยู่กับเขาตามนโยบายแต่นี่คือบริษัทที่ทำได้หลากหลายมาก
ครับ อืม
มีนโยบายการลงทุนเต็มไปหมดเลยและเราเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นของบริษัท
ครับ
บริหารจัดการลงทุนนี้ทีหนึ่ง
อืม
ซึ่งความซับซ้อนนี้ก็เพิ่มเติมขึ้นมาอีกว่าแล้ว SoftBank ลงทุนไปอะไรกับอะไรบ้างนะก่อนหน้านี้แต่กี้เราบอกว่า SoftBank ลงทุนในอาลีบาบาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เจ้าหนึ่ง
ครับ
SoftBank มีกองทุน Vision Fund ด้วย เอ๊ะแล้วตัว SoftBank เองมีการลงทุนอะไรที่ เรียกว่าในฐานะบริษัทจัดการลงทุนนะครับมีความซับซ้อนหรือหวือหวาอีกไหม คำตอบก็คือว่ามีครับ SoftBank เป็นบริษัทที่ เรียกว่าเป็นพ่อมดทางการเงินเลยก็ว่าได้นะครับเครื่องมือในการเงินที่ใช้เนี่ยมีความหลากหลายมากจนกระทั่ง ถ้าเกิดเราสอนเรื่องการเงินเนี่ยน่ามาเขียนตำราเลยเพราะว่าหลายๆอย่างที่เราพูดถึงกันว่าเป็นเครื่องมือทางการเงินซับซ้อน
อืม
SoftBank ใช้เกือบหมดเลย
อืม
ถามครับอาจารย์รุ่งเกียรติครับถ้าเกิดเราเป็นบริษัทอย่าง SoftBank อย่างเนี้ยเป็นบริษัทที่ลงทุนและมีหุ้นเป็นสินทรัพย์มากมาย
ครับ
เวลาอาจารย์รุ่งเกียรติไปกู้เงินต่อจากชาวบ้านนะครับถ้าอาจารย์รุ่งเกียรติเป็น เจ้าหนี้ เห็นว่ากองทุนมากู้ตังค์ อาจารย์รุ่งเกียรติ
ครับ
จะมีเงื่อนไขอะไรไหมครับก่อนที่จะให้เงินเขา
อืม ก็โดยส่วนใหญ่นะครับถ้าเกิดเป็นลักษณะของการ กู้ยืมไปเพื่อที่จะไปลงทุนต่างๆก็มักจะเอาสิ่งนั้นเนี่ยมาค้ำประกันด้วยถึงแม้ว่ามันจะผิด
ครับ โอเค
นะครับอย่างเช่นเราก็จะสังเกตเห็นนะครับว่ามีหลายบริษัทที่มีการกู้ยืมแล้วก็เอาหุ้นของบริษัทนั้นมาค้ำหนี้เงินกู้นั้น
ครับ ใช่ งั้นผมถามนิดนึงสมมติอยากจะกู้เงินสัก 1,000 ล้านบาท
ครับ
อาจารย์อยากให้เอาหุ้นมาค้ำสักมูลค่าเท่าไหร่ดี
อืม
อืม
ก็ถ้าเกิดมันเป็นการกู้ในฐานะของ corporate เนอะ
ครับ
นะครับว่าเราก็ยังมีรายได้นะครับมีกำไรที่ได้มาจากช่องทางอื่นเราก็คงอาจจะต้องไป เจรจาต่อรองกับทางธนาคารว่า เราไม่ได้ขอเอาหุ้นมาค้ำแบบ100%เท่ากับจำนวนที่ฉันกู้ได้ไหม
ครับ
ว่าด้วยศักยภาพของเราเรายังมีกำไรจากกิจการหลักของเราอยู่ที่จะมาชำระหนี้ได้
มีช่องทางอื่นในการชำระด้วยเนาะ แต่ถ้าเกิดถามกลับกันแล้วบอกว่าผมไม่ประสงค์ที่จะเอารายได้มาชำระครับผมอยากจะให้คุณตีมูลค่าหุ้นผมแล้วเอาเป็นหลักประกันเลย
อืม
อาจารย์จะให้วงเงินสูงไหม
อืมถ้าเกิดอย่างนี้เป็นผมก็จะไม่ให้วงเงินสูงมากนะ
มีหุ้นมาสักส่วนหนึ่ง ครับ
เพราะว่ายิ่งถ้าเกิดเป็นหุ้นเทคด้วยเนี่ยยิ่งมีความเสี่ยงนะครับผมก็เลย
เนาะ
ถ้าผมตีราคาผมว่าอาจจะขอตีราคา ลดลงมาเช่นสมมุติคุณอยากจะกู้ไปซื้อหุ้น100 บาทผมขอ ให้หนี้แค่ประมาณ70 บาทพอ
เนาะเพราะเรารู้สึกไม่มั่นคงเนาะในตัวหลักประกันนั้นโดยเฉพาะถ้าหลักประกันนั้นมีความผันผวนมาก70 อาจารย์จะบอกว่าขอแค่ให้50แล้วกันวาง 100นึงให้50พอมันจะร่วงไปกว่านี้ได้
อืม ครับ ครับ อืม
เห็นไหมหุ้นก่อนหน้านี้บางตัวร่วงตั้ง 70-80% นะครับ
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดเราเป็นบริษัทอย่างเงี้ยเราเป็นพ่อมดทางการเงินเราบอกสินทรัพย์เราคือหุ้น มีวิธีอะไรบ้างหน้าที่สามารถทำให้เราสามารถกู้เงินได้มากขึ้นปรากฏว่าเขามีทางเลือกนะมีแบบ
ครับ
investment bank นะครับมีวานิชธนากรที่หัวใสจะบอกเขาว่าถ้าอยากใช้หุ้นเป็นตัวค้ำประกันในการกู้เงินแล้วหุ้นราคามันผันผวนได้ทำยังไงดี ซื้อประกันให้หุ้นได้
อืม
นะครับเอาไปซื้อนี่นะไปใช้ตัว strategy ของการลงทุนโดยใช้อัตราสานุพันธ์ซึ่งอัตราสานุพันธ์เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราสามารถใช้บริหารความเสี่ยงได้
ครับ
ถ้าราคาขึ้นนะครับมากเกินไปหรือลงมากเกินไปเรามีวิธีในการ cap loss หรือ cap gain ได้แล้วแต่เราต้องการจริงนะ
ครับผม
เขาบอกว่างั้นอย่างนี้สิคุณซื้อประกันให้กับตัวมูลค่าหุ้นคุณถือหุ้นเฉยๆราคามันขึ้นลงได้คุณซื้อเครื่องมืออนุพันธ์ประกบเข้าไปด้วยคุณจะได้ protection ที่ทำให้ราคาหุ้นคุณไม่เหวี่ยงมากละ
อืม ครับ อืม
ถ้าเกิดยอมจ่ายเพื่อซื้อ protection นี้มูลค่าของหุ้นคุณจะไม่เหวี่ยงมากละเพราะว่ามีเครื่องมือบริหารความเสี่ยงถ้าเกิดคุณทำประกันตรงนี้นะเดี๋ยวเราปล่อยกู้มากขึ้น
อ อืม
ปรากฏว่าเขากู้ได้ถึง 85% ของมูลค่าหุ้นเลยที่ทำการค้ำประกันไปแล้วนะครับ
ครับ อืม อืม
และโดยทั่วไปกองทุนเนี่ยปกติจะกู้เงินมากไม่ได้อย่างที่อาจารย์รุ่งเกียรติบอกเพราะว่ากองทุนเนี่ยมักจะไม่ได้มีรายได้อื่น รายได้ก็ต้องมาจากตัวหลักทรัพย์อะไรนี้แหละที่เราไปลงทุนนะครับการจะกู้เงินมาได้มันก็ต้อง มีวิธีอะไรมากมายที่ทำให้เราสามารถมั่นใจได้หลักๆเขาก็อยากจะได้ความมั่นคง แต่ถ้าความมั่นคงนั้นมาคู่กับตัวราคาหุ้นที่ผันผวนมาก มันน่ากู้มากไม่ได้ นะวนกลับมา
แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดตัว SoftBank ต้องมานั่งทำhedging strategy มูลค่าของตัวเองมันก็เท่ากับว่าตอนที่ตัวเองได้ upside ในส่วนที่กู้มายืมมาลงทุนเนี่ยมันก็ไม่ได้ upside เต็มที่
ใช่เลยดังนั้นสิ่งที่เขาทำก็คือว่าเขาไม่ทำกับทั้งหมดนะครับเขาทำกับบางอันนี้คือว่าเป็นของมั่นคง
ครับ
อันนี้เขาไม่ได้คิดจะอะไรมากละแล้วก็เขาคิดว่าจะถือยาวไม่ได้กะจะขายเข้าขายออกทำกิจกำไรอะไรเขาก็จะนำหุ้นเหล่านี้นะครับที่เขารู้สึกคุ้นเคยดีมาวางเป็นหลักประกันเอาไว้อันนี้ก็มาจากตัวรายงานที่เขาบอกนักลงทุนนะครับในช่วงเดือนของงบการเงินเดือน3ที่ผ่านมาเดี๋ยวเป็นการปิดบัญชีทั้งปีของบริษัทเขาอะว่าเขาก็มีหนี้นะมีหนี้ที่เป็นการกู้ปกติทั่วไปนะครับกู้สินเชื่อธรรมดากู้สินเชื่อที่เป็นแบบไฮบริดผสมนะครับมีการกู้ด้วยการออกตราสารหนี้แต่เขามี
อืม ครับ อืม
ภาระที่มาจาก การทำ margin loan รวมถึงการใช้
อืม
collar ด้วยนะ collar transaction โดยใช้หุ้นที่เป็นหุ้น telecom อีกอันนึงที่เขาถือแล้วเขาไม่คิดจะอะไรมากนะครับ
ครับ อืม
นี่เป็นการฉายภาพให้เห็นนะว่าเป็นบริษัทที่นะครับถ้าเกิดดูบริษัททั่วๆไปเนี่ยมักจะไม่ได้มี เครื่องมือแบบนี้หรอกนะครับที่แปะตัว
ครับ
งบการเงินมาด้วยแต่ถ้าเกิดดู
อืม
SoftBank เนี่ยจะเห็นว่าเป็นสถานที่ที่มีนวัตกรรมทางการเงินเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็เหมือนกับเป็นเรียกว่าเป็น case study ที่น่าสนใจนะว่าเราเห็นว่าเป็นบริษัทจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์นะครับแต่การเข้าจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์ได้เนี่ยก็มีความหลากหลายของสิ่งที่สามารถจดได้
ครับ
ถ้าเกิดเราเป็นนักลงทุนที่ต้องมาวิเคราะห์บริษัทนี้ ก็ต้องเหนื่อยนิดหนึ่งว่าสรุปนี้บริษัทนี้คืออะไรกันแน่
อืม
แล้วข่าวที่ออกมาว่ากองทุนขาดทุนเนี้ยมันเป็นข่าวที่น่ากังวลแค่ไหน หรือมันเป็นแค่เรื่องที่เกิดเป็น
ครับ
paper loss ชั่วคราวเดี๋ยวก็กลับมาใหม่ได้
อืม
เรามักไม่ค่อยเจอสถานการณ์แบบนี้กับกองทุนทั่วไปแต่ถ้าเกิดกองทุนนั้นเนี่ยซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ได้ นักลงทุนเองนะครับก็สามารถ react ได้ด้วยนี่ก็เป็น challenge เหมือนกันว่า ยุคนี้มีกองทุนรวมที่ซื้อขาย หุ้นของตัวผู้บริหารจัดการผ่านตลาดหลักทรัพย์ได้เยอะ
ครับ
เราควรจะวิเคราะห์บริษัทพวกนั้นยังไงดี
อืม ครับ ก็วันนี้นะครับเราถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเอาข่าวมาเล่ารวมกับพูดในเชิงเป็นกรณีศึกษา นะครับให้กับท่านผู้ฟังนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับได้รับทราบกันด้วยนะครับก็ไม่แน่ครับในอนาคตนะครับเราอาจจะมีบริษัทนะครับ อยู่ในประเทศไทยนะครับที่มีความซับซ้อนนะครับแล้วก็มีการลงทุนในลักษณะของ holding company แบบนี้ มากขึ้นก็ได้นะครับในประเทศไทย โอเคนะครับวันนี้นะครับเนื่องจากระยะเวลาหมดลงแล้วนะครับก็ขอกราบลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ